นี้นะครับไม้หน้าเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆสิวขึ้นมีรอยอักเสบรอยแดงนะครับ คือขึ้นง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งเราก็สังเกตพฤติกรรมตัวเองนะครับ
MyHeroPlus Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับ MYHEROPLUS Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกทริคเคล็ดลับหน้าใสสิวลดลงของไมค์กันนะครับ ที่ไมค์ใช้เองแล้วก็เห็นผลนะครับเพื่อนๆดูนะครับก่อนนี้นะครับไมค์หน้าเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆสิวขึ้นมีรอยอักเสบรอยแดงนะครับ คือขึ้นง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งเราก็สังเกตพฤติกรรมตัวเองนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยรู้สึกว่าสิวเราจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำความสะอาดผิวหน้าไม่สะอาด พักผ่อนไม่เพียงพอกินน้ำน้อยก็คือช่วงสกปรกนั่นเองครับของหน้านะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจึงมีตัวช่วยครับก็คือใช้ cleansing เสริมเข้าไปครับ หลายคนฟังเนี่ย cleansing เนี่ยมันต้องใช้แค่ล้างเครื่องสำอางของผู้หญิงหรือเปล่า มันไม่ใช่เลยนะครับเพื่อนๆ อย่างเมืองไทยเนี่ยเมืองร้อน ผู้ชายอย่างเราก็ต้องทากันแดดใช่ไหมครับ แล้วพอทากันแดดเนี่ยออกไปเจอมลภาวะเจอสิ่งสกปรกมากมาย เรากลับบ้านมาใช้โฟมล้างหน้าสบู่ล้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอ เราจะใช้น้อง cleansing นี่นะครับทำความสะอาดดูแลขั้นตอนผิวหน้าเราให้สะอาดล้ำลึกขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เพื่อเราจะได้มีผิวที่สะอาดสุขภาพดีนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราจะใช้ cleansing ทำความสะอาดผิวหน้ากันนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการเช็ดยังไงต้องถูแรงแค่ไหนนะครับ หรือว่าแค่ลูบเบาๆ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยครับ
นี่นะครับเราจะหยด cleansing ลงบนสำลี
ดีนะครับ ปึ๊บ เพื่อนก็ถูอย่างนี้นะครับ ลูบเบาๆนะครับ
อย่าถูแรงนะครับ ถูขึ้นอย่างนี้นะครับ ลูบเบาๆนะครับ
ครับ ด้วย
เช็ดสักสองสามรอบนะครับ นี่เห็นไหมครับ
จะยังมีคราบสกปรกอยู่เลย ก็เช็ดจนกว่าจะสะอาดนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่า cleansing เนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากแค่ไหน ไม่เชื่อนะครับเพื่อนๆลองใช้โฟมล้างหน้าที่ล้างอยู่ตามปกติก็ได้นะครับ แล้วลองเช็ดด้วย cleansing ดูหลังล้างหน้าเป็นการทดสอบนะครับ เชื่อไหมครับบางครั้งเนี่ยไอ้ที่เราคิดว่าเราล้างหน้าสะอาดนะครับ เอาสำลีที่แผ่นขาวๆราด cleansing ลงไปมาเช็ดหน้ายังเจอคราบฝุ่นคราบน้ำตาลนิดๆเลยนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันอย่างที่บอกไปครับ เราเจออะไรมาเยอะมากที่ทำร้ายผิวเรา ให้เรานะครับมีผิวหน้าที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับ โดยการบำรุงแค่ขั้นตอนง่ายๆนี้นะครับ และสำหรับ cleansing ที่เราใช้วันนี้นะครับ จะเป็น Derma Action Plus นะครับของวัตสันนะครับ ก็คือหาซื้อได้ในวัตสันนะครับ แต่จริงๆเรื่อง cleansing นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกยี่ห้อที่เหมาะกับสภาพผิวหน้าของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับ เพราะผิวหน้าของเราเนี่ยมีไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแห้ง บางคนผิวมัน บางคนผิวผสม ยังไงก็ลองหาสูตรหาอะไรเลือกใช้ให้เหมาะกับผิวหน้าของเรานะครับ และที่สำคัญย้ำอีกครั้งนะครับ เวลาเช็ดเนี่ยอย่าถูแรงๆนะครับ ต้องลูบเบาๆนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าตรงไหนอย่างเช่นโซนจมูกอาจจะมีกดน้ำหนักมือไปนิดนึงก็ได้ครับ อันนี้อาจจะไม่ถูกวิธีแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกสะอาดขึ้น แล้วก็หน้าใสไร้สิวขึ้นนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ครับลากันไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะมาแนะนำอะไรดีๆเพื่อนๆอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ